และพบกับ การแสดงชุดที่สองครับ กลางคืนอย่างห้าว ตอนเช้าอย่างง่วง
แม่มีด้วยว่ะ ตัวละตังค์เลยนะเนี่ย
เอ๊ะ วางโดนมองไม่เห็นเลยเนี่ย ไปตรงไหน
สวัสดีครับผมชื่อทีม กลางคืนอย่างห้าวตอนเช้าอย่างง่วงนะครับวันนี้ผมจะมาแสดง คำคมของบริษัทนะครับ
คำคมบริษัทกูป่ะ
บริษัทโมเดิร์นเซฟเป็นบริษัทที่มั่นคง
มีเจ้านายเป็นคนซื่อตรง
มีรับผิดความรับผิดชอบกันทุกคน
ทุกคนทำงานตามจุดประสงค์
บางคนก็กลับบ้าน6 โมงตรง
อยู่กันเยอะเลยงง
ตกเย็นมาก็ชอบนั่งงง
ตีปิงปองไอ้สัตว์
พี่ๆชอบให้ผมชง
ตกดึกเหลือไม่กี่คน
แต่ผมกลับไม่เคยตรง
ที่อยู่กันได้เนี่ยเพราะว่าดวงสมพงษ์
เป็นวัฏจักรของคนชอบตั้งวง
ส่วนมากจะมีขวดกลมๆ
ตกเที่ยงผมชอบนั่งกินข้าวอยู่ข้างบน
ใครขอก็ไม่ให้เขาสักคน นี่
อันนี้อ่านกันใช่ไหม
ตอนประชุมเงียบกันทุกคน
แต่พี่ท็อปชอบนอนกรน
บางครั้งเราก็ทำงานกันในดง
องค์ความรู้ทำให้เราฉลาดหลักแหลมคม นะ
ขอให้ทุกคน ทำงานด้วยความซื่อตรง
ขอให้บริษัทอยู่ยั่งยืนยงสาธุ ขอบคุณครับ
ครับผม
แต่เป็นที่ติ๊กก็แบบ ได้เลยนะเนี่ย